ครับวันนี้ผมจะมารีวิว บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม นะครับ ตัวนี้เป็น อี เก้าสิบ นะครับ จดทะเบียนประมาณปลายปี สองพันเก้า นะครับ ตัวรถเป็นปี สองพันแปด ครับ ตัวนี้เป็น สามสองศูนย์ ดี นะครับ เดี๋ยวชมตัวรถภายนอกก่อนนะครับ ตัวรถ สีบางเดิมรถมือเดียวนะครับ ตั้งแต่ออกห้างเลยครับ ไม่เคยโดนชนเลยครับ น็อตไม่มีขยับเลยครับ เดิมทั้งคันครับ ยางก็เป็นยางใหม่นะครับ ปี สิบเก้า ทั้งสี่เส้นครับ ก็ที่แต่งเพิ่มเติมมาก็จะมี อ่า สปอยเลอร์หลังนะครับ เป็นคาร์บอน Kevlar งานแท้นะครับ เป็น pure carbon แล้วก็ติดกล้องหลังเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็เปลี่ยนจอเป็น Android นะครับ แล้วก็ลิ้นหน้าเป็นคาร์บอนครับ แค่นั้นครับ ที่เหลือตัวรถเดิมๆครับ ไม่เคยยุ่งอะไรครับ เดี๋ยว test รีโมทก่อนนะครับ นี่ครับ เรากดที่รีโมทนี่ก็สามารถเปิดกระจกได้ทั้งสี่บานนะครับ เวลารถร้อนๆนะครับ กดปิดก็กดที่รีโมทได้เลยครับ กดล็อกค้างไว้ ตอนนี้รถล็อกแล้วนะครับ ก็เดินเข้ามาก็เปิดได้เลยครับ กดล็อกครับ นี่นะครับ สวยๆ ภายในดำนะครับ สวยมาก หอมกลิ่น บี เอ็ม หนังไม่มีขาดเลยนะครับ พวงมาลัยก็ติดตรงนี้เป็น Kevlar นะครับ ทิมลายไม้สวยๆเลยนะครับ รับประกันว่าเดิมทั้งคันทำมาแกะดูได้เลยครับ ข้างหลังนะครับ สวยสะอาดด้านหลังนี่แบบแทบไม่ไม่มีคนนั่งเลยครับ ส่วนมากที่นั่งบ่อยจะเป็นเบาะคนขับนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับก่อน ตอนที่ถ่ายคลิปนี้รถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ดูหัวน็อตได้เลยครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ เดี๋ยวไปลองสตาร์ทดูครับ บอกว่า memory สองจุดนะครับ ปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งใช้งานได้ปกตินะครับ พอเข้ามาก็ กุญแจอยู่ใกล้รถก็สตาร์ทได้เลยย่ำเบรกแล้ว นี่นะครับไมล์สองแสนเจ็ดพันนะครับ แอร์ก็กด auto ได้เลยครับ ก็มาดูนี่นะครับ ที่จุดบุหรี่ก็ยังอยู่ครบนะครับ ใช้งานได้ รถคันนี้มีประกันสองบวกด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบเสียบใช้งานเอานะครับ ดูที่วางแก้วน้ำนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ข้างนี้จะฝืดนิดนึง แต่ เก็บเข้าได้ปกติครับ ข้างนี้ก็ใช้งานได้ครับ นี่ก็ที่เก็บของนะครับ ช่องกลางนะครับ เดี๋ยวมาดูจอนะครับ ใช้งานได้ จะเข้าไปดูฟังก์ชันอะไรได้หมดครับ แต่นี้ผมจะไปหน้า Android นะครับ นี่ครับ มา Music Navigator ก็ได้ครับ Bluetooth ใช้งานได้หมด สามารถแชร์แล้วก็แชร์เน็ต แล้วก็สามารถเข้าไปดู YouTube อะไรได้หมดเลยครับ มีหมดครับ เข้าจูเข้าอะไรได้หมดเลยครับ สามารถดูหนังได้ ถ้าจะกดกลับก็กดปุ่มนี้ค้างไว้ มันก็จะกลับมาหน้าเดิมครับ ถ้าเราจะ เข้าไปหน้าเมื่อกี้เราก็แค่กดค้างไว้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีพิเศษอีกอย่างคันนี้ก็เป็นกล้องหลังนะครับ ต่อเข้ามาแต่ก็ยังใช้เซ็นเซอร์ได้เหมือนเดิมนะครับ เซ็นเซอร์ทั้งหน้าและหลังก็ยังทำงานได้ ยังมีแจ้งเตือนอยู่นะครับ กดปิดตรงนี้ได้ครับ ม่านหลังไฟฟ้านะครับ แอร์หลังอยู่ครบนะครับ ตัวปิดจุกนี่ก็อยู่ครบครับ เบาะข้างหลังผมบอกเลยว่าสะอาดมาก แอร์ก็เย็นครับ ลูกเล่นตรงพวงมาลัยอะไรพวกนี้ก็ใช้งานได้หมดนะครับ ระบบไฟออกครบ cruise control อะไรใช้งานได้หมดครับ ในยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้ก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับของซีรีส์สาม สามสองศูนย์ ดี ครับ แรงและประหยัดน้ำมันครับ นะรถคันนี้มี book service อะไรครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ชุดปฐมพยาบาลอยู่ครบนะครับ ก็นี่เป็น book service ครับ ตอนออกศูนย์นะฮะ อยู่ครบหมดทุกอย่างเลยครับ ขนาดอันนี้ยังอยู่เลยครับ ก็นี่เป็นป้ายตั้งนะครับ เครื่องเสียงเดิมนะครับ อยู่ครบ สภาพเดิมเลยนะครับ ใครที่หาอยู่ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รถอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ พร้อมใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ รถ service ถึง ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ